วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าร้านที่ผมกินแทน เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย มันชื่อว่าร้านอะไร เขาเรียกว่าร้าน Jollibee นะครับ เป็นร้านสัญชาติฟิลิปปินส์ กลิ่นมันหอมมากอะ แถวยาวมากนะ ได้มาแล้วครับ นี่ เฟรนช์ฟรายเนี่ย มันจะมีความกรอบนอก แต่แบบนุ่มใน น้ำพายโพครับ งางา อืม ถ้าดูตอนดึกขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> มันอร่อยเกินไปว่ะ สวัสดีครับทุกคน เย้ กลับมาอีกแล้วกับช่อง NiabNiab Channel นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไม่ใช่สงสัยหรอกผมได้ยินนะครับว่าที่อเมริกาเนี่ย เค เอฟ ซี มัน มันไม่ค่อยดี <laughs> มันมาก เออ มันแบบ มันไม่อร่อยอะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าร้านที่ผมกินแทน เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย มันชื่อว่าร้านอะไร และมันเป็นแบบไหน รสชาติมันจะเป็นอย่างไร เราต้องกินยังไง ถึงจะอร่อย ผมเป็นคนชอบไก่ทอดมาก อืม ใช่ คลิปนี้ก็จะมีแต่ไก่ทอดนะครับทุกคน <laughs> ไปไปกันเลย ซึ่งร้านนี้เนี่ย เขาเรียกว่าร้าน Jollibee นะครับ เป็นร้านสัญชาติฟิลิปปินส์นะครับผมที่มาเปิดในอเมริกาเนาะ ซึ่งที่นี่เหมือนจะเป็นที่เดียวในมิชิแกนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเลย กลิ่นมันหอมมากอะแบบ กลิ่นมันดีอยู่แล้ว เออ มันเหมือน feel เราไปกิน เค เอฟ ซี ที่ไทย แล้วกลิ่น เค เอฟ ซี แม่งลอยมาแต่ไกลอะเออร้านนี้ประมาณนี้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะสั่งแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นไก่สักสองสามชิ้น แล้วก็มีสปาเกตตี้บ้าง มีเครื่องดื่มบ้าง แต่วันนี้ผมจะสั่งกลับบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูบอล แถวยาวมากนะ ผมมาช่วงแบบ prime time พอดีตอนนี้น่าจะตอนเที่ยงเนาะ Uh, can I get uh, six pieces chicken enjoy meal deal, one fries and one spaghetti? Yeah,
Two two drinks, like just the regular soda.
yeah, two. No, no. Can I change to pineapple instant?
Oh yeah, pineapple.
Yeah.
Oh yes. Would you like it spicy or original?
Uh, original.
Or original? It's twenty twenty-three dollars and eighty-five cents.
Okay.
Is it for here to go?
Uh, to go.
แต่ถ้าสังเกตนะครับ ทุกคนที่นี่อ่ะคือพนักงานส่วนมากจะเป็นเอเชียเนาะเพราะว่ามันมาจากฟิลิปปินส์เนาะค่าแรงถามว่าดีไหมดีนะ เริ่มต้นที่ประมาณ สิบหก สิบหก ดอลต่อชั่วโมงนะ มันเอาจริงมันดีกว่าแมคโดนัลล์หรือว่าอะไรพวกนี้ อืม คือจริงผมกินที่นี่บ่อยมากอะแบบเดือนหนึ่งต้องมีครั้งสองครั้งถือว่าบ่อยปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตั้งแต่มาอเมริกาผมกิน เค เอฟ ซี นับครั้งได้ กินไปแค่สองครั้ง ซึ่งจริงๆคนอเมริกันชอบนะ เค เอฟ ซี แบบอเมริกันเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ พ่อผม dad ผมอะชอบมากแบบชอบ เค เอฟ ซี มากกว่า Jollibee แต่ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่า Jollibee ไง เดี๋ยวรอกลับบ้านแล้วผมจะบอก
A few moments later.
ได้มาแล้ว เย้โอ้โห เฮ้ย ถือว่าเร็วนะ เร็วกว่าปกติ คือ วันนั้นที่ผมมาแบบมันช้ามากเลยทุกคนแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมได้มาแล้วครับ นี่ น้ำ pineapple ด้วย แล้วก็ Jollibee อ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปลองชิมกันว่า รสชาติมันเป็นยังไง ไปเจอกันที่บ้าน เอ๊ะ ถึงบ้านละ วันนี้ก็บรรยากาศ อืม ไม่ค่อยเป็นใจนะ ฝนตก ไม่รู้ว่าแมนยูจะชนะไหม <laughs> คือ Jollibee เนี่ย อย่างหนึ่งที่เขาดีคือเขามีเกรวี่เนาะ ซึ่งจริงๆอะตอนแรกผมไม่รู้เว้ยว่าเกรวี่มันต้องกินยังไงวะ มันคล้ายๆมันบดปะเออ มันเหมือนที่อยู่ในมันบด อืมอร่อย กรอบ ใครเคยไปฟิลิปปินส์หรือว่าใครเคยกิน Jollibee นะ เมนไว้หน่อย ใครเคยมา work นะแล้วเคยมาแบบกิน Jollibee หรือว่าอะไรเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเรา feel เดียวกันไหม <laughs> อืมอร่อยมาก ชิมกับเกรวี่เนาะ คืออย่างเราตอนเราอยู่ไทยใช่ปะเราจะ กินกับซอสมะเขือเทศซอสพริกเนาะซอสพริก เค เอฟ ซี อะไรพวกเนี้ยแต่ที่เนี่ยผมว่า กินกับเกรวี่อ่ะอร่อยมาก งา งา อืม ถ้าดูตอนดึกขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> มันอร่อยเกินไปว่ะ โอเคอันต่อไป fries French แฮ่เฟรนช์ฟรายแฮ่ถูกแล้ว เฟรนช์ฟรายเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะมันจะมี มีความเค็ม นิดๆเค็มในเนื้อไม่ได้เค็มจากเกลือเข้าใจปะ จิ้มกับเกรวี่ ดีดีมาก มันจะมีความ กรอบนอก อืมแต่แบบนุ่มใน ชอบมาก ต่อไปสปาเกตตี้นะเดี๋ยวผมจะใส่จานแล้วกัน นี่ อ่าสปาเกตตี้ของ Jollibee เนี่ย มันจะเหมือนกับสปาเกตตี้โรงเรียนหรอที่แบบโรงเรียนชอบทำสปาเกตตี้ให้กินอะไรแบบเนี้ย มันจะมีความหวาน <laughs> นี่แหละ หวานแต่อร่อยครับกินได้เรื่อยๆ น้ำ pineapple ครับ คือจริงๆผมไม่ชอบกิน pineapple นะแต่ Jollibee แม่งเขาทำ pineapple ดีมากผมซื้อมาสองแก้วอะ <laughs> ผมชอบมาก มันหวาน มันหวาน เออติดหวาน <laughs> โอเค มาให้คะแนนกันดีกว่า เต็มสิบแล้วกันเฮ้ยเต็มห้าแล้วกันสปาเกตตี้ผมให้ประมาณสามดาวแล้วกันเบสเบสอืมกินได้แต่ รสชาติไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เฟรนช์ฟรายครับ เฟรนช์ฟรายประมาณ สี่แล้วกัน สี่ดาว อันนี้ ห้า ห้าดาวครับ และอันสุดท้ายไก่ ห้าดาวเหมือนกันครับ โอเค <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่า Jollibee มันคืออะไรเนาะ เพราะว่ามันไม่มีในไทยเนาะ อืม ก็อยากให้เข้าไทยเหมือนกัน ผมว่ามันจะสามารถแข่งกับ เค เอฟ ซี ที่ไทยได้เลย ผมเชื่ออย่างนั้น ลองดูครับ Jollibee ฝากถึงผู้บริหาร Jollibee ด้วย ลองเข้าไทยดู เดี๋ยวเราขอตัวไปทำนู่นทำนี่กันนะ เพราะว่าวันนี้มีบอลนะครับ ยูโรป้า ระหว่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ นะครับ ก็ขอให้แฟนแมนยูทุกคน ถ้าเราเป็นแชมป์เราดีใจไปด้วยกันครับ แต่ <laughs> ถ้ามันออกมา ถ้าสเปอร์เป็นแชมป์ก็ยินดีกับสเปอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เศร้าครับผม เริ่มต้นกันใหม่สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ Jollibee อร่อยมาก แค่นั้นแหละ <laughs> วันเนื้อหาสาระวันนี้ Jollibee อร่อยมาก ไก่ Jollibee อร่อยมาก เกรวี่ Jollibee อร่อยมาก สปาเกตตี้ Jollibee อร่อยมาก แล้วก็น้ำ pineapple Jollibee อร่อยมาก ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ